บ อ่ะทักทายทุกๆคนหน่อย
เป็นไงกันบ้างครับวันนี้
มากันตั้งแต่กี่โมงเอ่ย ตี 5ด้วย ด้านหลังตะโกนบอกตี 5ด้านหน้ากี่โมงจ๊ะ เมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยสบายสบาย
<laughs> มาพร้อมกันเลยครับเมื่อกี้
มาพร้อมกันเลยนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับก็ เอาฟิลิปปินส์ Say something to Philippine fan please ฟุกออกมาเลย ออกมาเลย
So, hi, glad to see you today.
ใจข้างหน้าเหรอ
Hope the traffic wasn't that bad.
Mabuhay ครับ
ไม่ไม่
อันนี้คือต่อแถวทำอะไรกันบ้างนะ ไหนอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม เอ๊ะทำไมเหมือนข้างหลังคุยกับเรา ข้างหน้าไม่คุยกับเราเลย ไม่อยากคุยกันเหรอฮะ ไม่งั้นไปข้างหลังแล้วนะ ไปแล้วนะ ไหนทำไมเสียงดังจากฝั่งนี้ไหนขอโผล่หน้าไปดูหน่อย อ๋อ อ๋อ นั่งอยู่ตรงนั้นกันเต็มเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทางฝั่งนี้ได้
สวัสดีครับ
มาทางฝั่งนี้ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือคนที่มาตี 4ตี 5แล้วทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้อะครับ แล้วทำไมคนที่มาเมื่อกี้อยู่หน้าบูธเลยอะอ๋อ อันนี้คือผ่านการไปยืนหน้าบูธมาแล้ว ใครเรียกวะ อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ <coughs> อันนี้คือไปต่อแถวด้านหน้ามายังครับ อ๋อ เรียบร้อยแล้วก็เลยมานั่งตรงนี้ แล้วต้องทำอะไรต่อ ยังไงต่อ สวัสดีครับ สวัสดีด้านนู้นด้วยนะคร
สวัสดีครั
บ สวัสดีด้วยครับ
ับสวัสดีครับ
เมื่อวานได้ดูไหม
มีใครดูกันไหมครับ เป็นไงบ้าง
ชอบฉากไหนมากที่สุด ฉากไหนนะ โอเค ฉากบนที่นอน
ดูแล้วรู้สึกยังไงไหมครับไม่รู้รู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ผม
อ๋อ เฮ้ย รู้สึกไง
เซ็ง
เซ็งเหรอ
เออทำไม
อ๋อ
หลับใส่เฉย
พอดีเป็นคนหลับง่ายไงครับ ชอบหลับช่วงเวลาเข้าด้ายเข้าเข็ม
ใช่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยแล้วก็
ใช่ หลับซะก่อนนะครับ วันนี้เขาเปิดถึงกี่โมงนะ เปิดถึงตี 4เราจะนอนที่นี่กันเหรอครับ <laughs> 4 ทุ่มอ๋อโอเค
ทักทายด้านนู้นหน่อยครับเสาบังเสาบัง
ด้านไหนครับ สวัสดีครับ เสาบางมองไม่เห็น <laughs> สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ Inter fan Inter fan say something to inter fan หน่อยฟลุกกวิน
So to y'all international fans out there, good to see you today. Where are you guys from?
อินโดนีเซีย
Indonesia. You from?
ไทยแลนด์
Thailand.
ไทยแลนด์เดี๋ยวผมเอง inter fan ให้ฟลุกดีกว่า เริ่มทรายได้เลย โอเคครับผม มา ในระหว่างที่ทรายสามารถชวนคุยได้นะ เพราะว่าไมค์อยู่กับคริสนะครับ